กูจีโอ้ยเฮ้ยตก
เฮ้ยมึงอย่าลงเยอะดิอายเขาอีอ่ะ
แต่กูไม่มีวะกูจะลูฟี่ดิกะ
ไอ้เหี้ยมึงดูโซโล่มีโซโล่
ตรงปะ
อ้าวมันกูมีอยู่นะ
เฮ้ยกูว่า
โหยมาคอดิ
ปิงเก้าไอสัตว์
อันนี้อันนี้ โอ้โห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 แม่มโอ้โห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 โอ้
โอ้โห เอายิงเถอะมึงยิงเถอะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเบรกเกอร์แตก
โอ้โหโอ้โห ไม่ก็ ไม่ก็แตกกูเลย
ไอ้เบรกเกอร์แตกเลยนั่น อุ้ยโอ้โห เฮ้ย
บล็อก
เหี้ยมันเฟดว่ะ
เงาน่ะ
เงา
ไม่มีทางสู้แสงได้หรอก ส่งมา
อันนี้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 
ส่งมาสิอีสัตว์ ฮะเอ้าทำไมก็ตีไม่ได้อะดูดไป
อื้อหือ
ดังเป๊ะดัง
บล็อกต่อหน้าต่อตากูเลย
มึงไปชูหน้ามันทำไมอ่ะ
ดัง ดังเป๊ะเลย
ไอ้เหี้ยมันกดไม่ได้อ่ะ
โอ้จบได้เฮีย
เป็ดชูจังวะตัวเหี้ยอะไรวะกูไม่เคยเจอ
อืม กูขี้เบรกเกอร์ใช่ไหมเฮ้ย อุ้ย
ตัวอะไรโอ้
ตัวอะไรวะ
เฮียเลยอ่ะ
โหพระเอกไอ้เหี้ย ไอ้โซสีแดงอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยดู
ตอนตอนสู้กับไอ้นั่นอ่ะรุ่นปฏิหารย์ครั้งใหญ่
ไม่ใช่ไงโอ้
เอาละ
โห มึงเห็นมันโยนเมื่อกี้ไหมเออไปเถอะ
ส่งวะแบบนี้แหละ ไม่ลงไม่ลง กูกดวีกูว่าต้องเพื่อนส่งมาว่ะ
สวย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 
โดนกู
กูว่ามันต้องเพื่อนส่งว่ะ
เออ เอาเลยเว็บเอาเลยเว็บ
ไม่ใช่ละ
เว็บ
ใส่แว่นกันไปวิ่งกลับเลยไม่ต้องวิ่งตามหรอก กวดเพลงของมันก่อนนี่
แม่ง
เดี๋ยวเวลาส่งมา
ส่งมาส่งมาเฮ้ย
ระยะชุดของฉันนะ
ป
มันเปิดอย่างนี้หรอ
ูปูปูอาลากาย
ลาก่อน
น้ำมึงทำไม่ได้
perfect shoot เอ้ากูจะชูดกูไม่จะส่ง
อ่าอะไรไหนเฮ้ย ลงปะ แล้วถ้าไม่ลงอ่ะ
มันจะไม่ลงละ
ที่หาย
ระยะชุดของฉันนะคือทั้งสนามยังไงล่ะ
ไอสัตว์โคตรเบียวเฮ้ยกูก็มีด้วยลองใช้บ้างเนี่ย
โอ้ยมึงอะโหดเลย
ทำไปได้บอกก่อนยกยกเฟลยกเฟล
เลี้ยงเลี้ยง นี่ไงสติล
ไหนไหนเว็บโอ้โห
พูดเลย โอ้โห
เฮ้ย
<laughs> ไปชูหน้ามันนะ
กูโคตรจ๋าเลยเฮียตัวอะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเว็บเว็บเว็บ
เอา ไปไปไป เปิดสิอันตีอะ
เอาไม่ยันติ งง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 เอาดังเลย
ตัวจีอะอันตี โอ้ ยคุโรโก
อันนี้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 
เขาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ตั้งแต่เขาโอ้โห
โอ้ยเฮีย
ตั้งแต่เขาเล่นมา
เอ๊ะ
ผมยังไม่เคยเห็นเขาชุดผ้าเลยนะครับ ฮะ ยังไม่เคยชุดผ้าอย่างนั้นหรอ
หยุดดีเว็บ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเอง
อุ้ย
เอาเหี้ยนี่ไงนี่ไงนี่นะของมึงเนี่ย
มาอะไรวะ เนี่ยนะของกู
เออของมึงอะ
เออเสื้อเฮียอะไรมาจากไหนละ
ไมกี้
เมื่อกี้
โอ้โหมึงดูมันเลี้ยงดิอะ
อุ้ยโอ้โห
มันหลอก
มึงโดนนี่มึงโดนลูฟี่ลำเลย
เป็นควายเลยเฮีย
ลูฟี่ ลูฟี่ลำไงอะมันยิ้มใส่มึงด้วยมันยิ้มดิ
เฮ้ยมันงงกับบอกได้ยังไงวะไอ้สัตว์
ดังแปะดังแปะ ดังแปะ
มันอยู่ใกล้มึงอยู่นะเมื่อกี้
มึงเป็นใครเนี่ย
เอ้ย
ไม่ใกล้นะก็โคตรไกลนะ
ใกล้ใกล้ใกล้กูดูอยู่
มึงชูดได้ยังไงวะคุณลูกโกะไม่เคยเห็นจริงๆนะในเรื่องอ่ะ
เอ้าไม่อะ นี่ไง
สวยสวย
วิ่งไปวิ่งไป
โว้ย
โอ้โห
ยังไม่ส่งละเอ้า
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องห่วงโอ้โห
อ้าวโอ้โห
<laughs> มึงเสนอหน้าไปบอกคอมาไหม
กูไม่ได้เสนอไอ้เหี้ยมันดึงตัวกูไปไอ้สัตว์
ไอ้นี่มัน ไม่ ไม่ยิ้มใส่เลยเย้ย เฮ้ยข้างหลังเนี่ย
สวยวะ
กลับมาเถอะเพื่อน
ไอ้ยังไม่ โคตรเบี้ยวเลย ในเรื่องมันพูดอย่างนี้เหรอวะ
เออ มันตอนแรกที่ที่มันเจอใช่ป่ะ
เนี่ยเนี่ยเจอเจอกันเจอมันเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ลงหรอก
ไม่ลง ไอ้สัตว์นี่ไงเอาละ จี้ไป
โอ้โห
เอามาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย มึงมองแบบ พี โอ วี
อุ้ย หายไปไหนกันนะเหรอ อุ้ยดัง
เฮ้ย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 แล้วกูก่อย เด็ดเท่จัด
กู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 
กูเฮียอะไรแพ้ได้ไอ้สัตว์หกวิ
เฮ้ยมึงแพ้สองคนนะนะ
ไอ้โคตรโหด
มึงดูไอ้นี่ดิไอ้ที่มันวิ่งใส่ชุดฟ้า
รักไม่นุ้ยนะมึงเห็นเสื้อปะ
ไหนวะ ไม่ทันรักแม่นุ้ยรักแม่นุ้ย
มามาสักหน่อยนะไอ้สัตว์ ตัวตัวไอ้เฮียเนี่ยไม่ค่อยเบียวหรอกไอ้พวกคนข้างๆกับเบียว เขาชุดตั้งแต่อีกสองสนามเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
มึงทำอะไรอะแบบ
เฮ้ยมันเร็วจังวะ มึงจะเฮียนี่กูจำบอทไม่เป็นโอ้
กดอีกดอี
เอาละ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 
เอาแล้วกดอีเหรอ
เอาเลยเก็บ สวย
เพื่อน
ไปไป เอาเลย
สวยๆเอาเว็บ
หันหลังกลับเลยพวก
ไม่ใช่คนเดียวจ้ะ ไหนพูดดิพูดดิพูดดิ
ไม่มีทางที่จะยิงไม่ลงหรอก เพื่อเชื่อ สติล
โอ้ยเฮีย
เที่ยวแถบเลย
อมเอ๋ออมเอ๋อ
ไอ้เหี้ยมันทำไมมันไกลจังวะ
กูจะหลุด
กูยังกูยังกดตัววีไม่ได้เลยนะตัววีคือเหี้ยอะไรเนี่ย
เบรกเกอร์ ไอ้เหี้ยเบรกเกอร์แตก
เอ้ยบอลมาบอลมา เชี่ยแม่งบล็อกส่งไอ้สัตว์
ดังป้อง โอ้โหไอ้ยังไม่ดังตัวปิว
ไอ้เชี่ยแม่งบล็อกส่งก
ดังูดังป้อง
คนที่ส่งฉันได้คนเดียว
ฝากบอลได้นะ
ส่งไปก่อน
ส่งมาแน่
แป๊บนึง อ่ะ
<laughs> ลาก่อนทุกคน
เย้
เขาจะช่วยตั้งแต่ฝั่งเขาเลยเหรอครับ จะเป็นไปได้ยังไงเขายังที่คนอยู่ไหม ฉันพูดลงอยู่แล้วล่ะ
มีเหี้ยอะไรควาย
ยังเบี้ยว
ไอ้เหี้ย
ทันทันทันชิว ฝากได้ฝากได้ฝากได้
โอ้โหมันเร็วไปเพื่อนโอ้โอ้ โอ้
เฮียโง่คู่เลยสัส
แหมฉลาดตายไอ้เหี้ย
เอออันนี้กูเด่นเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยมันมีเปอร์เซ็นต์บล็อกปะวะที่เนี่ย
เออเออมึงจะมาจ้องอะไรตอนนี้มึงก็วิ่งไว้งั้นอะ โล่งๆเลยเวฟ
ยี่กูจี้ไว้ อะไรแบบ
สวยเวฟ
สวยเป็นพี่เองไม่ทันได้ยิงเลย
สวยจัด
เฮ้ยแบบแบบ
จัด
กลับ
กลับจี้ไว้ กลับ อ้าวหายไปตัวหนึ่งวะ
อ้าวเฮียกระจอกหนีกูแล้ว
เฮ้ยเอาแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อีโก้อีโก้อีโก้
เอ้ยคนละเกมเพื่อน
อีโก้
ไอ้เหี้ยก็มัน
เฮ้ยเฮ้ยชื่ออะไรอะ
ท้าเหี้ยอะไรอะ
อะไรอะมึง double jump ได้ยังไงอะ
ส่งส่งมาส่งมา ส่งมาส่งมาให้กูส่งมาให้กู
ไปส่งมาดิมึงก็ส่งมาดิ
ตัดดิ
ไปพูดไปพูดไปพูดดิ
ฉันอะระยะของฉันคือทั้งสนามยังไงล่ะ กลับบ้านกันเลยพวก
กูจี้โอ้ยเฮ้ยตก
เฮ้ยมึงอย่าลงเยอะดิอายเขาไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยมึงก็ล้มมากูปะวะ ขาแตกขาแตก ส่วนกูไม่เป็นไรเฮ้ยมันท่าอะไรอ่ะ
นี่ไง
โอ้ โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้
แตก
คู่
ย
พวก กูเป็น
บาสเกตบอลอะ
ของพลังของฉัน
มึงขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ
คือการไม่ยอมแพ้ยังไงล่ะ
ขึ้นไปดิ
เฮ้ย
ฝากได้นะ
ลงกลับ
ฮ่าไอ้เหี้ยกูคิดว่าไม่ลง บาสเกตบอลน่ะกำลังร้องไห้
แย่งมันเข้าไปแย่งดิ
พ่อ
โอ้โห
นี่ไงเข้าไปแย่งแล้วนี่ไงไอ้เหี้ยหลุดหมดเลยเข่าไอ้เข่าบิด
ไอ้ มึง pre-order wheelchair เลยสัส
กูชอบเสียงว่ะ
กูเรียกใส่ skill มาแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัว
แต่กูยังไม่รู้ไง
น่ารัก
เฮ้ยแล้วมึงจะวิ่งย้อนกลับมาทำไมมึงก็วิ่งขึ้นไปตีโอ
กูยังไม่ได้ย้อนเลยกูว่ากูขึ้นไปอยู่นะ
ไอ้เหี้ย เอ้ยมันได้โอมใจเหี้ยอะไรวะ
โอ้ โห
หลอกควายเฮียดับเบิลคัท
เชี่ยแม่งขี้โกงเลย
พลังของฉันนั้นตื่นขึ้นแล้วแกไม่รอดแน่
โอ้โหจบจบ
เดี๋ยวให้กู
ไม่ต้องห่วง
ตรงเลย
จำ
อันนี้
โอ้โห
เลยสัก
จบเลย
ไอ้ มึงไหวปะวะ
ผมมือก็มือ
มึงไปก่อนกูอีกควาย
มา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  กูแสดงเองเพลงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่เนี่ย
อีโกอินอีโกอิน
เฮียแม่งคนเดียวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยกูว่ากูไม่ใช้ skill กูจะคลิกสายอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย skill โคตรเทพเลยมึงเล่นเป็นไอ้สัตว์แพ้ไอ้เฮีย
จบแล้ว
เฮียละ
เฮ้ยมึงว่าลงวะ
ไม่ลงหรอกกูไอ้เฮีย ลงก็โกงไอ้เฮีย บอลอยู่ไหน
อ้าวบอลนะ
อย่างเงี้ยอ่ะลง
กูชิลงด้วย
ไอ้เฮียมึงเป็นใครเนี่ยไอ้สัตว์ออก พอ
โอ้ อะไรวะ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
I believe I can fly.